นี่จ้ะทุกคน สวัสดีค่ะกำลังจะมาอบขนม Galettes des Rois นะคะ ใช่ไหม Galettes des Rois เป็นขนมของราชานะคะ มีเตาอบสบาย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในจะได้ตุ๊กตาอะไรนะคะทุกคน อันนี้เขาจะกิน4คนกับ6คน เราเอาแบบ6คนนะคะ ถ่ายรูปกับขนม หม้อนี้ก็ประมาณ600เนาะ600กรัมหรือวัดอะไรนี่แหละ อ่านดิ วิมลี่ตรงนี้สกปรกมากเลยอะ ว้าละ ก็คือมงกุฎนะคะ คือไม่สวยเลยอะแต่ก่อนมันจะเป็นสีทองสวยมากเลยอะ เดี๋ยวนี้ใช้เป็นกระดาษจ้ะ ให้ดูมงกุฎเราแต่ก่อนนะ น่ากินมาก แล้วก็มาตัดแล้วก็หยิบเอานะคะ ว่าใครชอบชิ้นไหน ใครโชคดีก็ได้มงกุฎไปนะคะ นี่มงกุฎอันนี้ แต่อันนี้มงกุฎที่เราสะสมทุกปีนะคะทุกคน เนี่ยแต่ก่อนสวยมาก เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นกระดาษ โอ้ยนี่ตั้งแต่สมัย 2008 2009 แล้ว เก็บของเก่าจ้ะ ดูนะคะว่าเราจะได้ตุ๊กตาไหม หยิบชิ้นนี้แล้วกัน มีตุ๊กตาไหมอุ้ยมือเหี่ยวโอ้ยไม่มีอ่ะ อร่อยกรอบ กินขนมการ์เร็ตเดรัวกันค่ะ ทุกคนเราเห็นอะไรแวบๆนะคะ นี่ค่ะ ตุ๊กตาจ้า นี่เห็นแล้ว ถ้าใครเจอตุ๊กตาก่อนแล้วคนที่กินทีหลังก็จะหมดอารมณ์กินนะคะ แต่ก็กินได้นะคะ มันอร่อย นี่จ้าทุกคน เราไปล้างนะคะทุกคน อันนี้ก็ไว้กินกับกาแฟวันหลังก็ได้จ้า อันนี้คือไส้ฟรองจีปัน ออกเสียงไม่ถูก 8.99 ยูโรนะคะทุกคน แต่ก่อนนะ5 ยูโรเอง จ้า เดี๋ยวเราก็ เก็บสะสมต่อไปนะจ๊ะ ทุกปี ไหนอันเก่าอยู่ไหนเธอ ฮะ อันเก่าอ่ะ นี่นะคะ ที่เราสะสม อุ้ยมีเยอะแยะเลยอ่ะ มีเยซู อันนี้เราขายไปแล้วเยอะมากเลยอ่ะ ขายงานมือสองไม่น่าขายเลยเนาะ ขายถูกด้วยอ่ะ แต่ก่อนเรามีเต็มเลยนะ